ความสุขพบได้ที่ใจ อะไรก็เริ่มตรงนี้ เพียงเรารู้จักวิธี สิ่งดีก็มีตามมา อย่ามัวหลงทางเรื่อยไป
สวัสดีกำลังพลและครอบครัวทุกๆท่านนะครับ พบกันวันนี้มีเรื่องดีๆมาเล่ามีข่าวดีๆมาแจ้ง มีเหตุให้แสดงสารธรรม พบกันทุกวันกับกระผมพันตรีสุชาติสมมาตร อนุศาสนาจารย์ศูนย์สงครามพิเศษครับ พบกันวันนี้ขอเสนอในเรื่อง บทปลงแห่งชีวิตเราท่านทั้งหลายเวลาที่ไปร่วมในงานอวมงคลหรือว่างานศพก็มักจะเคยได้ยินได้ฟัง พระปรงอนิจจังว่า อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข ซึ่งแปลได้ความว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงแท้หนอมีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมดับไป ความเข้าไปสงบระงับสังขารเหล่านั้นได้ ชื่อว่าเป็นสุขแท้ นี่เป็นบทปลงของชีวิตอีกอันหนึ่งนะครับ ชีวิตเราท่านทั้งหลายนั้นกำเนิดเกิดมาแล้ว บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของใดก็แล้วแต่ เป็นของที่มีชีวิตก็ตาม หรือไม่มีชีวิตก็ตาม ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์นั่นก็คืออนิจจังทุกขังและอนัตตาทั้งสิ้นนะครับ แม้ว่าจะเกิดมาร่ำรวยเกิดมาเป็นผู้วิเศษมากมายขนาดไหน ทุกรูปทุกนามทุกตัวทุกตนครับ มีความเสมอเหมือนกันนั่นก็คือมีความตายเหมือนกันครับ แต่บุญบารมีบุญกรรมที่แตกต่างกันนั้นทำให้เกิดมารวยเกิดมามียศถาบรรดาศักดิ์สูงบ้าง ใหญ่บ้าง ต่ำบ้าง หรือว่าเสมอภาคกับคนอื่นบ้าง ทุกคนมีกรรมที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่เสมอเหมือนกันนั่นก็คือ เมื่อเกิดมาแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกันทั้งหมดครับ เป็นความเสมอภาค เป็นความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับทุกชีวิตครับ เป็นสัจธรรมของสังขารของมนุษย์ทั้งหลายเลยนะครับเมื่อแรกเริ่มเดิมทีนั้นก็สวยสดงดงามครับ ใช้งานได้ดี เหมือนกับดอกไม้ที่แรกแย้ม พอเริ่มผ่านไปไม่กี่วันก็เริ่มเหี่ยวเฉา ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันครับ ตอนวัยเด็กก็สนุกสนานเฮฮา ตอนสู่วัยกลางคนก็เริ่มแข็งแรงเป็นวัยฉกรรจ์ พอถึงเข้าวัยชราก็เริ่มโรยลา ไม่สามารถที่จะทำงานหนักได้ ไม่สามารถที่จะใช้งานหนักได้ ลดบทบาท ลดประสิทธิภาพลงเรื่อยๆครับ ในรูปลักษณ์ของความเสื่อมของสังขารนั้น สังขารที่ถูกใช้งานมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานครับ ก็จะมีกำลังลดน้อยถดถอยลงไปตามลำดับ อ่อนแอลงทุกทีครับ พอถึงสุดท้ายของชีวิตหรือว่าบั้นปลายชีวิต ความเสื่อมถอยของสังขารก็ทวีมากขึ้นไปเรื่อย เหมือนกับสรีระสังขารของเรานี่แหละครับ แต่ละรูปแต่ละนามแต่ละท่านนั้น เกิดมาแล้วบางคนก็ลาโลกไปในวัยไม่สมควร คราวหน้าจะเล่าให้ฟังในเรื่องว่าทำไมคนเกิดมาแล้วเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และบางคนก็เสียชีวิตเมื่อวัยเด็ก วัยหนุ่ม วัยชรา เพราะเหตุอะไร หลายคนหลายท่านนะครับ ต่างก็พยายามที่จะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองนะครับ หลายคนหลายท่านดูแลรักษาสุขภาพร่างกายอย่างดีครับ วิ่งออกกำลังกายอย่างดี แต่อยู่ๆครับ ทั้งหมอทั้งยาทั้งนายแพทย์ต่างๆ ก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้เหมือนกัน เรียกว่าตัวช่วยอันใดที่มีอยู่ในโลกใบนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตไม่อับเฉาหรือว่าชีวิตไม่ดับสลายไปครับ เราเป็นเจ้าของสังขารก็จริงครับ แต่เรือนร่างของเรานั้นบอกได้เลยว่ามีวิญญาณครอง แต่เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาไม่ให้สังขารของเราร่วงโรยลาไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเน้นในเรื่องของการกำหนดสติก่อนตายครับ เรียกว่ากำหนดมรณานุสตินะครับ ทางพระท่านบอกเช่นนี้ หมายความว่ามีสติเป็นเครื่องกำหนดระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ พระพุทธองค์เคยตรัสถามกับพระอานนท์ซึ่งเป็นพระเลขานะครับว่า ท่านอานนท์ท่านระลึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ทูลตอบว่ากำหนดระลึกถึงความตายวันละหนึ่งครั้ง พระพุทธองค์ ตรัสตอบว่า ยังน้อยไปสำหรับการระลึกถึงความตาย ให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก หรือว่าให้กำหนดทุก อิริยาบถ ทุกวินาทีนั่นเองครับ ในที่นี้มีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังนะครับ หนึ่งเรื่องนะครับ ท่านอาจารย์พันเอกแสงสมบุญนะครับ เคยเป็น อนุศาสนาจารย์ กองทัพบก ในหลายๆตำแหน่งนะครับ ซึ่ง ท่านเป็นผู้ที่กำหนดมรณานุสติเป็นอารมณ์อยู่เสมอนะครับ ในช่วงที่ทำบุญอายุครบ แปดสิบ ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพนะครับ ท่านได้จัดพิมพ์หนังสืออนุสรณ์ก่อนตาย แจกเป็นธรรมบรรณาการแก่ท่านผู้ที่มีเกียรติทั้งหลายที่เข้าร่วมเป็นเกียรติในการ ประกอบพิธีทำบุญคล้ายวันเกิดด้วย ในหนังสือก็มีสาระสำคัญ หลายๆประการนะครับ เช่นมีประวัติความเป็นมาตั้งแต่อดีตโดยละเอียดเลยนะครับ พร้อมกับนั้นก็มีคติธรรมคำสอนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรม เกี่ยวข้องกับการเจริญมรณานุสติด้วย เป็นการเตรียมตัว ก่อนตายทั้งรูปธรรมคือทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองครับ จัดแจงจัดสรรข้าวของ ให้เรียบร้อย เมื่อก่อนที่จะจากโลกใบนี้แล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังจะได้ไม่ต้องลำบากไม่ต้องแย่งกัน เรียกว่าเจริญพระมรณานุสติ กำหนดสติพิจารณาความตายเป็นอารมณ์อยู่เนืองนิด เห็นสัจธรรมความเป็นไปของชีวิต เมื่ออายุ แปดสิบ เก้าสิบ แล้ว เริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นครับ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นเรื่องปกติครับ อานิสงส์ของการเจริญมรณานุสตินะครับ เป็นเหตุให้ท่านอาจารย์พันเอกแสงสมบุญครับ ได้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ แม้จะยังมีชีวิตอยู่ก็ ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เรียกว่ารักษาทั้งกาย แล้วก็รักษาทั้งใจ ในบั้นปลายของชีวิตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็น เรื่องของพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งที่เจริญมรณานุสติ ท่านมีนามว่าพระอาจารย์พระมหาฝ้ายสุเมธี เปรียญธรรมแปดประโยค วัดไทย แอล เอ สหรัฐอเมริกา ท่านป่วยท่านอาพาธด้วยโรคตับอักเสบ มีเลือดไหลออกเป็นจำนวนมากนะครับ คณะแพทย์ในโรงพยาบาล ต้องให้เลือดให้น้ำเกลืออยู่ตลอดเวลา บางทีก็ให้งดอาหาร เพราะในเรื่องของระบบขับถ่ายต่างๆเริ่มสูญเสียครับ ท่านสามารถพูดคุยแล้วก็สนทนาธรรมกับ ญาติธรรมที่ไปเยี่ยมท่านได้นะครับแม้ว่าจะมีอาการหนักขนาดไหนท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับผิวพรรณวรรณะผ่องใสสดใสใบหน้าสดชื่น ท่านมักจะพูดพุทธพจน์ให้ฟังเสมอว่าปัญจพาลาหเวขันธา ขันธ์ห้านี้หนักแล ท่านก็จะได้เจริญ มรณานุสติอยู่ตลอดครับเจริญวิปัสสนากรรมฐานบนเตียงนั่นแหละครับ กำหนดความตายเป็นอารมณ์กำหนดสติข่มทุกขเวทนาอันเกิดขึ้น เรียกว่าไม่ให้ความ เจ็บไข้นั้นมาเบียดเบียนจิตใจได้ ท่านเตรียมตัวก่อนตายตลอดเวลาครับ คณะแพทย์ ได้ลงความเห็นว่าร่างกายของท่านรับไม่ได้แล้ว ก่อนที่จะล่วงรับดับขันธ์นะครับท่านก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาเจริญมนต์นะครับเพื่อที่จะได้พิจารณาในเรื่องของ บทปลงชีวิตด้วย แล้วท่านก็เข้าใจคำหนึ่งว่าอัตถุวังเมชีวิตัง ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง เราต้องตายแน่ ครับเมื่อรู้แน่อยู่แก่ใจว่าร่างกายไม่ไหวแต่จิตใจของท่านนั้นก็เบิกบานครับ อานิสงส์การเจริญมรณานุสติเป็นบทปลงของชีวิตนี่นะครับ ช่วยให้พระอาจารย์พระมหาฝ้ายสุเมธี สามารถข่มทุกขเวทนาได้ มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สามารถบำเพ็ญจิตภาวนาเป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติได้ แม้ว่าจะจากโลกนี้ไปด้วยอายุขัยที่ยังไม่มากนัก ก็ไม่หลงทำกาลกิริยา ท่านอาจารย์ยังเจริญมรณานุสติอยู่แล้วก็จากโลกนี้ไป ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป ท่านยังได้ อุทิศร่างกายนั้นมอบให้กับเป็น นายแพทย์ใหญ่ หรือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ ให้กับหมอได้ศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของการ ศึกษาสรีระของคนด้วย ในที่นี้ครับเพื่อเป็นการเตรียม ทรัพย์สมบัติทรัพย์ทั้งภายนอกทรัพย์ทั้งภายใน ให้เข้าใจในเรื่องสามัญลักษณะนะได้แก่อนิจจังทุกขังอนัตตานะ เพื่อเป็นการเข้าใจไตรลักษณ์แล้วก็ลดบทบาทของกิเลสทั้งฝ่ายต่ำนั่นก็คือโลภะ ความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงงมงาย การทำกิเลสทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายเหล่านี้นะครับซึ่งเป็นกิเลสตัวหลักๆเลย ให้ทุเลาเบาบางได้ บางคนพอกำหนดสติกรรมฐานได้แล้ว ความโกรธก็จะลดน้อยลงไป ไม่หลงงมงายกับลูกๆหลานๆไม่หลงลุ่มหลง ไม่โลภอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่โลภอยากสร้าง สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่โลภอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ เรียกว่าหมดแล้วกับกิเลสทั้งหลายทั้งปวง คิดอยู่ในใจว่าทำอย่างไรให้จิตใจใสสะอาดปราศจากเครื่องเศร้าหมอง เป็นจิตใจที่จะต้องสะอาด สว่างและก็สงบ นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการปรงสังขาร เมื่อชีวิตของเรานั้น มาถึงจุดนี้แล้ว ทำอย่างไรให้ชีวิตเรามั่นคงด้วยการไม่ดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท มันจะได้ไม่เกิดความท้อแท้หรือว่าหมดอะไรในการดำเนินชีวิตครับ บทปรงของชีวิตนั้นมีหลายๆอย่างนะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจัง ความไม่เที่ยงของชีวิตครับ เมื่อก่อนเราแข็งแรงดี ปัจจุบันอาจจะไม่แข็งแรงแล้ว เคยสุขภาพดี เคยหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว ปัจจุบัน ไม่เหลือความหล่อแล้ว มีแต่หนังตาเหี่ยวย่น ผมสีขาวงอกดอกเลาออกหมดแล้ว นี่เราจะได้เข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นเรื่องที่ไม่เที่ยงครับ ต่อไปเรื่องของความทุกข์ครับ ชีวิตของเรานั้นมีอยู่ หลายๆอย่างครับ เราเกิดมาแล้วจะต้องประสบพบเจอกับความทุกข์ครับ หลายๆคนบอกว่าโอ้ผมไม่เคยเจอความทุกข์เลยนะครับ คำว่า สุขนั้น ในทางพระพุทธศาสนาก็คือ ความมีทุกข์น้อยต่างหาก แต่โดยสภาพความเป็นจริงแล้ว พระท่านบอกว่าชีวิตตังทุกขัง ชีวิตเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทกับการดำเนินชีวิตครับ มีความสุข มี ชีวิตดีๆ ก็ต้องรีบทำความดี เอาโอกาสแห่งความสุขที่มีความสุขนั่นแหละครับ ไปสร้างกุศลให้เกิดความสุขมากขึ้น เกิดบารมีมากขึ้น ข้อต่อไปในเรื่องของอนัตตาไม่ใช่ตัวตนครับ เป็นบทปลงชีวิตอย่างดีในหรือว่า สังขารของเราทั้งหลายนั้นไม่ใช่ตัวตน เราไม่สามารถบังคับบัญชาหรือสั่งการได้ว่าโอ้อย่าป่วยนะ อย่าไข้นะ อย่าเจ็บนะ อย่าตายนะ อย่าปวดนะ อย่าทุกข์นะ ไม่สามารถกำหนดได้เลย ทุกอย่างจึงเป็นอนัตตา บังคับสั่งการอะไรไม่ได้จริงๆ ในห่วงเวลาที่เราพอ มีเวลาที่จะกำกับดูแล บ้างนะครับ ก็ไม่ให้ประมาทในการดำเนินชีวิตรีบฉวยโอกาสที่มีน้อยนิดนะครับ กระทำความดีให้เต็มที่ ก่อนที่จะบังคับสังขารไม่ได้ บางคน มือดีเท้าดี ไม่เคยไหว้พระครับ พอเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยากไหว้พระ สั่นงกงกเงินเงินอยากจะทำบุญใส่บาตรขึ้นมาเลยทีเดียว พอทำบุญในยามที่ป่วยไข้ ในยามที่เจ็บปวด หลวงพ่อจรัญบอกว่าทำบุญในยามปกตินี่อานิสงส์แรง แรงกว่าในยามที่ป่วยไข้ ถ้าในยามป่วยไข้ทำบุญทำกุศลก็ได้แบบอานิสงส์แบบป่วยไข้นั่นแหละครับ ในท้ายที่สุดนี้ฝากไว้เป็นวิตามินประจำจิตข้อคิดประจำใจ ไว้ดังนี้ครับ นึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอนธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ อย่าลืมทำความดี สร้างกุศลเป็นคนดีของประเทศชาติ รักสถาบันชาติ พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ สอนเยาวชนให้เป็นคนดี ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เร่งประกอบกิจขวนขวายทำคุณงามความดี ทุกวินาที โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ
อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง เจอกันอีกครั้ง มีบุญให้โมทนา ขออย่าหนี เริดร้างห่างไกลวัดวาอย่าลืมเมื่อใจโรยรา เรามาทำบุญหนุน ใจ